มองว่าไม่รอด
นะ ผมว่าก้ำกึ่งแต่ค่
และเป็นทางลงที่สวย
อนไปทางไม่รอดและถ้าไม่รอดผมจะบอกว่านายกจะกลับบ้านได้เท่มาก
ก็เป็นทางลงที่สวยทีนี้ถ้าเกิดรอด แต่
รอด
เราเชื่อว่าจะมีการปรับ แล้วถ้าปรับจะปรับยังไงก็ฉันเป็นนายกอยู่ฉันจะให้ฉัน
ปรับอะไรปรับครม.
ปรับใช่หรือปรับเปลี่ยนถึงขั้นเปลี่ยนตัวนายกเลย
จะเปลี่ยนด้วยเหตุอะไรเอาตรงเมื่อกี้ก่อนนะคะถ้าไม่รอดอันเนี้ยค่อนข้างจะเบาเพราะไม่รอดอันเนี้ยไม่ได้มีโทษอะไร
อ่า อ่า อืม
แต่ถ้าไม่รอดอันนี้เราไปเจอคดี Digital Wallet อันเนี้ยหนาวอยู่
อืม อืม
เพราะเอาจริง Digital Wallet มันยังมีอีกหลายกับดักเนอะโดยเฉพาะเรื่องทางเทคนิค
อืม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  อืม
การพัฒนาแอปพลิเคชันคนในวงการเทคโนโลยีเขาก็มองว่าโอ้โหด้วยระยะเวลาเท่านี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปได้อย่างราบรื่น
ครับ ยังไงก็เสร็จไม่ทันละ อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ทีนี้อ่ะถ้าไม่รอดอย่างคุณพี่มนตรีว่ามันก็โอเคมันก็ลงตัวก็มีทางลงมีทางถอย
คือเรา
แล้วก็ ผู้เขาเรียกอะไรผู้นำในตำนานนายกในตำนานเขาก็ตั้งใครก็ว่าไปปรับครม.ลงตัวจะได้1
ค่ะ
ปีพอแล้ว คือพอแล้วคุณมาได้เท่านี้พอแล้วจบสักทีเอาคนอื่นดีกว่า
คืออยาก หานายกคนใหม่แล้วฮะ
ถูกแล้วก็โอเคตามที่หน้าเสือวิเคราะห์กันก็ในเมื่อเขาแพ้กันแล้วก็เดินหนูขึ้น เอาแบบตรงๆเราคุยกันตรงๆอะไรกันเนี่ย
คือคนน่ะชอบพูดถึงโง่เฮงท่านอนุทิน
อ่า
เราต้องบอกว่าโง่เฮงอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยโบว่าน่าจะเป็นโง่เฮงที่ดีที่สุดในครม.นั่นแหละ
อืม
แต่ด้วยเพราะความโง่เฮงดีอันนั้นน่ะโบเลยคิดว่าท่านยังไม่ได้เป็นนายกหรอก เพราะประเทศเนี้ยคนเป็นนายกอ่ะ
อืม คนอยาก เป็นไม่ได้เป็น
คนเป็นนายกประเทศเนี้ยมันไม่ใช่คนโชคดี
อ่า
คนโชคดีไม่ได้เป็นนายกหรอกเป็นนายกประเทศเนี้ยมันยากจะตายก่อนเลือกตั้ง66เนี่ยนะ
อ่า ยากเหรอ
หมอดูเยอะมากทำนายว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายก
อืมอืม อ่า
เพราะเขาดูจากโง่เฮง ถามว่าดูผิดไหม
อืม อืม
ไม่ผิดหรอกโง่เฮงดีที่สุดจริงแต่เพราะโง่เฮงดีที่สุดไงเลยมันได้เป็นรองนายกขั้วมท.1
อืม อืม
เพราะมันอยู่สบายกว่านายกเยอะเลย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
คือคุณอนุทินเนี่ยอาจจะไม่เป็นคนเสนอหน้า
อืม
นะอย่างเมื่อวานเนี่ยโอ้อย่าไปพูดถึงเรื่องอนาคตอย่าผมไม่เคยคิดไม่ได้คือคนแบบนี้ โอกาส
คนไม่อยากเป็นจะได้เป็น
จะได้เป็น
อ๋อ
นะถ้าคนที่พร้อมมากด้วยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยโอกาสน้อยที่จะได้เป็น
อ่า อืม
ยิ่งอยากเป็นยิ่งไม่ได้เป็น
นะ ยิ่งอยากยิ่งไม่ได้เป็นนะ
ยิ่งเป็นนายกว่าวอะไรไปเลย
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของคุณอนุทินเที่ยวนี้เนี่ยย้อนไปที่นายกเศรษฐาอีกนิดเดียว
ค่ะ
คือ10 เดือนเนี่ยท่านถือว่ามาไกลมากมาไกลเกินกว่าที่คาดซะอีก
จริงๆ 11แล้วตอนนี้
นะฮะ นี่จะเข้าสู่เดือนที่11 ไกลกว่าที่คาดมากและถ้า หยุดเพียงเท่านี้เนี่ย
อืม
จะไม่มีอะไรที่เป็นพันธการรุงรังกับชีวิตมากมาย
อืม
ถ้าอยู่ต่อนะดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยยังไงก็ต้องแจก
อืม
นะฮะไม่แจกไม่ได้
อืม
แต่แจกเมื่อไหร่นะอายุความไม่รู้ว่ากี่ปีนะฮะ
อืมอืม
มันจะเป็นอีกชนักหนึ่งที่ปักหลังท่านไปตลอดและจะเป็นพันธนาการที่จะต้องมาตามล้างตามเช็ดดีไม่ดีนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นคุกขั้นตารางหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
อันนี้คือปมปัญหาของเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่ใครต่อใครมองว่ามันมีเรื่องของกฎหมายนั้นหลายฉบับซ้อนอยู่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราคุยกันมาตลอดนะฮะเงินเนี่ยทั้งปี67ปี68ของงบประมาณเนี่ยไปเกลี่ยจากตรงนั้นไปเกลี่ยจากตรงนี้
อืม อืมอืมอืมยังชุลมุนวุ่นวาย
เอาไปซุกไว้ตรงงบกลางแล้วบอกว่านี่คืองบในการลงทุน
อืม
นะฮะคุณสิริกัญญาก็ถามว่าเฮ้ยลงทุนประเทศไหนเนี่ยเอาไปจ่ายไปซื้อกับข้าวกับของ
อืม เอาไปแจกเนี่ยนะ
แม้กระทั่งงบเหลื่อมปีเนี่ยก็ยังคลุมเครืออยู่เลยว่าคุณแค่ทำนิติสัญญาให้เห็นว่านี่คือการใช้แต่มันไม่เป็นการทำสัญญากันสองฝ่าย
อ่า
อืม
และทำสัญญาตอนนี้ไปใช้ปีหน้า อันนี้ก็เป็นอีกกฎหมายหนึ่งที่อาจจะมินเมที่จะทำให้เป็นปัญหา
อืม อืม ทีนี้เขา ทางซีกเนี้ยเขามองคล้ายๆผมมองอะว่า
ครับ
อืม
มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่แล้วก็เป็นทางลงที่สวยที่สุด
ค่ะ
จากไอ้คดีวันที่14เนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านนะฮะ
ค่ะ
แต่ถึงไม่ผ่านก็ยังมีความเชื่อด้วยซ้ำว่ายังไงก็ต้องมีปรับครม.แล้วก็ดูโง่เฮงแล้วก็ยังเชื่อว่าเดอะหนูมาแต่ดูเหมือนคุณโบมองว่า
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ไม่มีแล้วมันก็อย่างเดิมอะ เดินกันต่อไปแบบเดิม
คือถ้าพูดถึงเดอะหนูอะนะเราคิดว่าณวันหนึ่งก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว
ครับ
อืม
อันนี้ตอนวันนี้เป็นพรรคอันดับ3พลังทางการเมืองก็เห็นกันอยู่
อืม อืม
แต่ถ้าจังหวะแบบเนี้ยที่อ่ะเป็นพรรค71เสียง
อืม อืม
เพื่อไทยยังไงก็มี141
ฮะ
อยู่ใช่ไหมคะ จะมายังไงก่อน
อืม
จะมายังไงหนึ่งคือเพื่อไทยเนี่ยจะไปตอบ voter ยังไงสมมุติคุณเศรษฐาหลุดไปจริงๆเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
มีคุณแพทองธาร
อ่า
ซึ่งถ้าย้อนไป
มีอาจารย์ชัยเกษม
ใช่อาจารย์ชัยเกษมอ่ะพักไว้ก็ได้
ตัดทิ้งไป
แต่ย้อนไปเลือกตั้งปี66เนี่ย
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยชูคุณแพทองธาร
อืม
ในฐานะตัวหลัก
อืม
แล้ววันนั้นโพ ลคุณแพทองธารสูงกว่าคุณเศรษฐาด้วยซ้ำแปลว่าอะไรแปลว่าณวันที่จะก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยประชาชนยอมรับ
อืม ฮะ อืม
วันนี้มันตกลงไปอันนี้เข้าใจแต่จะไปตอบ voter ยังไงถ้าถึงเวลาเกิดคุณเศรษฐาไม่อยู่แล้วจะเอาตำแหน่งนายกใส่พานไปให้คุณอนุทิน
อืม
จะตอบ voter เพื่อไทยยังไง
นี่เขาบอกว่าไม่ต้องตอบแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ตอบไม่ได้มาหลายเรื่องแล้วตั้งแต่กลับ
ผม ไอ้ตรงเนี้ย
ปล่อยไหลเลย
ไปผสมพันธุ์กลับไปรวมกันอะไรใช่ไหม
มันเกินเลยไปกว่าคำว่าจะมาตั้งคำถามกับพรรคเพื่อไทยในเวลานี้
อืม อ่า
ถ้า การสลัดขั้วนะทิ้งก้าวไกลมาจับมือ
อืม
อืม
กับพรรค ทั้งหลายแหล่ณเวลานี้มาตั้งรัฐบาล
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการผสมพันธุ์ข้ามขั้ว
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการทิ้งน้องทิ้งก้าวไกลตระบัดสัตว์อันนี้คือคำแรงที่สุด
อ
ใช
เพราะนั้นเนี่ยื
่
ม
พอมาถึงวันนี้แล้วไม่ต้องไปถามว่าจะตอบประชาชนยังไงเพราะ
โนแต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันมีคำตอบมาแล้วนะ
นะฮะ
อ่า
ใช่ไหมเขาก็อธิบายในเชิงความเป็นไปได้บลาบลาบลาเพื่อจะไม่ต้องรออีก10 เดือนใช่ไหมแต่เรื่องเนี้ยจะตอบยังไง
คุณโบฮะ ผมเห็นท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยตรงใจผมมากที่สุดเลยคุณ
อ้าวอ้าวอ้าว
VPV บอก
ค่ะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่ดิว
อื
นะฮะ การที่พรรคเพื่อไทย
ม อันนี้คือ belief เรื่องปฏิญญาเขาใหญ่
นะฮะ คือการที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคุณทักษิณได้กลับประเทศเที่ยวนี้ไม่ใช่เพราะ139เสียงอย่างเดียว
อ่า
แต่มันจบที่ดิว
อ
ไม่ว่าจะเป็นดิวลังกาวีดิวลับดิวสว่างดิวแจ้งที่ไหนก็ตาม
ืม อืม
นี่คือ จุดเริ่มต้น
อืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคุณเศรษฐาจะมีอันเป็นไปหรือพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็จะเริ่มต้นที่
ก็จะไปด้วยดีล
ดิวที่ว่าคือปฏิญญาเขาใหญ่
อืม
นะฮะอย่าไปคิดว่าคุณอนุทินนั้นเนี่ยมีแค่71เสียง แต่เป็นอนุทินที่มี
ค่ะ
150
159เสียงเอ้า159เสียงแล้ววันนั้นที่ลงคะแนนได้กับ
เก้ามันเกินไป
อ่ะ 150 อ่ะ150
150 150
มี 150เสียงเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่อนุทิน71เสียงอย่าลืมโปรดเข้าใจสมัยว่าเป็นอนุทิน71บวก 150นะฮะ
อืม อืม แล้วยังไม่นับถ้าเกิดก้าวไกลโดนยุบขึ้นมานี่จะ
โอ้ แล้วไม่รู้ว่า
เลื้อยมากี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย
อย่าใช้คำว่าเลื้อยไม่สุภาพนะฮะเขาอาจจะแตกลังมาเป็นผึ้งแตกลังมานะฮะเนี่ย
อ่าครับครับครับ อ่า อ่าอ่า
นี่คืออนุทินในวันนี้
อืม
และเชื่อว่า ไม่ใช่ว่าสองพรรคเนี่ยจะอยู่กันคนละพรรคก็ตาม
อืม
เขาอาจจะสมาทานเป็นพวกเดียวกันแล้วก็ได้
อื
นะฮะ
ม
คนละพรรคแต่พวกเดียวกันเพราะนั้น
เขาเป็นพวกเดียวกันแหละ คือมันต้องวันนี้มันรวมกันเราอยู่ไง
อืมอืม
ไม่จำเป็นอย่างที่พี่โก้จะบอกว่าอุ้ยเนี่ยอุ๊งอิ๊งก็รออาจารย์ชัยเกษมก็อยู่แล้วไปเอาคุณอนุทินมาจากนอกพรรคเนี่ยมันเป็นลูกนอกไส้นะ
อืม
เอามาได้ยังไงเนี่ยอันนี้เราอาจจะคิดจากเรา
อ่า
นะฮะ
อ่าอ่า
ผมได้ยินมาได้ซ้ำไปว่าวันก่อนเนี่ยเขาอาจจะได้ยินพี่โก้หรือผมพูดเนี่ยบอกว่าโอ้โหไม่เคยเห็นเลยคุณทักษิณไม่เคยไปหาใคร
อืม
นะฮะแต่กลับไปที่อะไรนะรีสอร์ทอะไรไปตีกอล์ฟ
เรนโชอะไรสักอย่างอ่า
นะฮะ 2 วัน 2 คืนไปร้องเพลงนะ
เขารับเชิญไป
อ่า
ฮะคือปกติแล้วเนี่ยนะฮะแม้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามขนาดภูเขายังต้องไปหาอดุลเลยแ
ค่ะ
อื
ต่วันนั้นอดุลต้องไปหาภูเขา
ม
เพราะภูเขาไม่สามารถไปหาอดุลได้
อืม อืม
แต่มัน
นี่เขามั่นมากนะ
นะ
สรุปว่า
เขามั่นมากนะ
อนุทินจะเป็นนายก
มันมีถอดต่อไปอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณ
กี่โมง
อ่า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 
โบนะฮะเดี๋ยวผมเริ่มมันแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าอันนั้นน่ะจิ๊บจิ๊บ
อ่า
ค่ะ
มันกำลังจะมีฟุตบอลนัดกระชับมิตร ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อืม
กับเชียงใหม่ FC
อืม
นะเชียงใหม่ FC เนี่ยเจ๊แดงเขาเป็นประธานสโมสรอยู่
อ่า อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
และวันนั้นน่ะโอ้โหจะมีผู้ชมในสนามชื่อทักษิณชินวัตร
โอ้โหนี่ insight มาก insight มาก
อ๋อ นี่ผมไปได้ยินมาเดินผ่านเขาคุยกัน
อ๋
ว่าไม่รู้
วันไหน
อ
อาจจะมีเร็วๆนี้ที่จะเป็นช็อตต่อไปเพื่อที่จะได้เห็นถึง
อ่าอ่า มันต้องเตะก่อนไอ้ลีกเริ่มเตะ
นะ
อ๋อ
ก็
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เขาไปออกแบบไอ้เสื้อของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สีเหลืองเหรอ
ที่เป็นทีมเยือนสีเหลืองแจ๊ดมาเลยนะฮะ
อ่า ก็เดี๋ยวเขามีงานใหญ่นะเนี่ยเขาจะมีงานใหญ่ที่
แล้ว เอามีงานใหญ่ นะฮะ
มี 8
บุรีรัมย์เนี่ยอ่า
นี่แหละเขาถึงบอกว่าวันนั้นจะเป็นวันนับหนึ่งสำหรับคนที่เคยบอกมันจบแล้วครับนาย จะเป็นการมาเจอกันแล้วก็เรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับนาย
อืม เนี่ยการเมืองมันไปขนาดนี้แล้วคุณโบยังจะคิดว่าคุณเศรษฐาจะยังอยู่
นะ ไม่ผมมองว่า
ไปแบบเดิมๆเหรอ
มันอยู่ที่ดิวอย่างที่ท่านผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยวันนี้แฟนนางแฟนเข้ามาเยอะเลยนะฮะ
ใช่ แล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมัน
ครับ
อ่า
เป็นการ คิดสั้นสำหรับพรรคเพื่อไทยเกินไปหรือเปล่าถ้าทำแบบนั้นจริง
อ๋อ ฮะ
ก็คือโอเคอันนี้คือบอกว่าไม่ต้องตอบฐานเสียงละ
ครับ
อืม
แต่มันการเลือกตั้งที่จะมาถึงในครั้งหน้ายังไงมันก็ต้องตอบฐานเสียงเขาจะไปต่อยังไง
อืม อืม คือเหมือนคุณโบกำลังจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ไปเข้าทางภูมิใจไทยเขานะ ถ้าเกิดว่าเดอะหนูก็ได้เป็นนายกแล้วเกิดทำงานเข้าตากับคุณเศรษฐาเนี่ยแย่เลย
คือไม่ โบคิดว่าภูมิใจไทยเขาก็เลือกได้แหละว่าเขาจะยังไงสมมติมาเสนอ
อืม
เขาก็เลือกเหมือนกันไม่ใช่ว่าเสนอแล้วเขาจะรับเลยนะในอดีตที่ผ่านมา
อืม อืม
มีการจะเสนอเขาไม่รับก็มีใช่ไหม
อื ม
คือถ้ามันอยู่ที่ว่ามองการเมืองสั้นหรือยาว
นายกเศรษฐารอด
ค่ะ
แล้วก้าวไกลอ่ะรอดนะ
ก้าวไกลรอดแต่ไม่เอกฉันท์
อื
โอ
ม
อันนี้ก็ต่าง้อีกแล้ว
เพราะ
เพราะประเด็นหลักคือเรื่องของการข้ามขั้นตอนของกกต.
อืม
กฎหมาย2มาตรานั้นมันเขียน
ไอ้ 92 93 เนี่ยนะอ่า
รับกันไว้ค่อนข้างจะชัด คือ92บอกว่าแบบไหนที่จะยื่นยุบพรรคได้93บอกว่าต้องมีกระบวนการยังไงในการจะทำสิ่งนั้นแล้วกกต.ไม่ได้ทำซึ่งอันนี้ก็คือข้อต่อสู้หลัก
อืมอืมอืม อืม
นะคะ
แต่กกตเขาบอกมันเข้า92แล้วเพราะว่ามัน มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
คือแน่นอนเขา ก็มีข้อโต้แย้งกันได้แต่ที่สุดแล้วคือนอกจากเรื่องของข้อกฎหมายแล้วเนี่ยโบยังมองว่าการถ้าเมื่อกี้พี่บอกว่าศาลก็มองในมุมรัฐศาสตร์ด้วย
อ่าอ่า อืมอืมอืม
พรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในตอนนี้ แล้วก็เป็นฝ่ายค้านที่เป็นหลัก
อืม
ก้าวไกลหายไปคือเท่ากับว่าสภาเหลือแทบจะเหลือครึ่งเดียวนะ
อืมอืมอืม
นอกจากนั้นเนี่ยประเด็นที่มันมาเป็นข้อตั้งนำสู่การยุบพรรคของเรื่องนี้ค่อนข้างจะอ่อนไหวอยู่นะคะ
อืม
มันไม่ใช่ว่ายุบไปแล้วเนี่ยองค์กรอื่นๆจะไม่ได้รับความกระทบกระเทือนจากเรื่องนี้ไม่ว่าจะในไทยหรือว่าในต่างประเทศอีกทั้งสิ่งที่ศาลบอกให้หยุดการกระทำเขาก็หยุดไปแล้ว
อืมอืมอืม อ่ะ เขาก็หยุดแล้วอ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นน้ำหนักของสิ่งที่จะมาบอกว่าไม่ยุบเนี่ยสำหรับโบมันมีมากกว่า
อืมแล้วบางคนถึงขนาดตี ตีความทางการเมืองบอกยุบแล้วไงแล้วไม่ยุบแล้วยังไงก็บอกว่ายุบไปก็ไม่เห็นมันได้อะไรขึ้นมา ก็คือในทางการเมืองนะก็
ยุบก็ตั้งใหม่ได้เสียงมากกว่าเดิม
ใช่ใช่ ก็เลยมองว่าในถ้ามองในเชิงรัฐศาสตร์ก็มีแนวโน้มว่าจะ
มองในเชิงรัฐศาสตร์เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรยุบอยู่แล้วล่ะพรรคการเมืองมันไม่ควรถูกยุบโดยง่ายอันนี้ในหลักการแต่ปกติเวลามีคดีความอะไรโบจะดูข้อกฎหมายก่อนถ้าข้อกฎหมายมันไม่ขาดแล้วโบค่อยมามองในมุมการเมืองแต่เรื่องนี้มันก็มองประกอบกันได้ทั้งสองอย่าง
อืมอืม อืม อืม
ทีนี้ สรุปก็คือถ้ามองในมิติของกฎหมายเนี่ยมันอธิบายได้นะแต่มันอีกมิติหนึ่งที่คุณโบบอกเนี่ยถ้าเอาเรื่องการเมืองมาจับนะฮะ คือพรรคก้าวไกลเนี่ยกำลังถูกนะฮะตั้งคำถามมาตลอดก็เลยจะต้องเอาคน อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเพื่อไทยที่ถูกมองว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่
อ่ะ
นะเอามาแตะกับหลายๆพรรคเพื่อที่จะเอามาเป็นกำแพงในการสู้กับ กล
ก้าวไกลุ่
มก้าวไกลก็คือกลุ่มนี้เพราะนั้นเมื่อมันมีเหตุผลอย่างนี้นะฮะมันก็โอกาสในการที่จะรอดยาก นะฮะถึงแม้ก้าวไกลบอกอุ้ยยุบอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลเดี๋ยวก็จะเป็นก้าวอื่นอีกทำได้ แต่หมายถึงว่าบุคลากรคุณไม่สามารถที่จะสร้างได้ภายใน3วัน7วัน
อันนี้มองว่าถ้ายุบมันพันไปถึงกรรมการบริหารพรรค
คือมันจะอ่อนกำลังลง
ก็ตัดไปแล้วถามว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอย่าลืมว่า
10 คน
เป็นการยุบในเวลาที่ให้เขาตั้งหลักตั้ง3ปี
อืม
ยุบตั้งแต่ต้นสมัยสภาชุดที่25 โอ้
อันนี้ก็ต้นเหมือนกันนะ
อันนี้ต้น
ก็ไม่ถึงกับกลางนะ
เหมือนกันมีเวลาเตรียมตัวแต่แถว3แถวต่อไปจะ
อืม
ค่ะ
สร้างขึ้นมาเนี่ยโอกาสมันจะเหมือนกับจาก
เข้าใจ
อนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลเนี่ย
มันก็เหมือนบอนไซไว้
อืม
ส่วนถ้าบอกว่าให้อยู่ต่อนะภารกิจที่เขากำลังจะต่อสู้กันในทางการเมืองเนี่ยระหว่างฝ่ายอนุรักษ์กับอีกฝั่งหนึ่งที่ถูกมองว่าเป็นปัญหาของฝ่ายอนุรักษ์เนี่ย
อืม คือถูกมองว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์
มันก็จะยิ่งทำให้เสริมแกร่งไงแกร่งแล้วแกร่งเล่าดูคะแนนจากโพลต่างๆที่สำรวจออกมาเนี่ยนะไม่แป้วเลยนะฮะ
กำลังจะบอกว่าถ้ารอดจะยิ่งทำให้เขาแกร่ง
ก็ยิ่งแกร่งดีครับไม่ต้องมานับหนึ่งใหม่
อืม อ่า
นะเพราะถ้ายุบนะหายไปแล้ว7ที่
อืม
ค่ะ
เป็นกรรมการบริหารพรรคและตัดสิทธิ์10 ปีด้วยนะแถวหนึ่งที่คุณธนาธรก็ยังกลับมาไม่ได้เพราะยังไม่ครบ10 ปี
อืม
แล้วคนที่จะมานำพาเนี่ยแล้วก็ต้องสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นอีกและจะมีอีกเท่าไหร่นะในจำนวน 151 เสียงเนี่ยจะไปที่อื่นแพ็กกระเป๋ารอกันตั้งนานแล้วด้วยก็มีเที่ยวไล่เที่ยวคือเข้าออกบ้านป่ามาหลายรอบก็เห็นหลายคนอยู่แสดงว่าถ้ายุบก็ไปที่ใหม่กันไม่ครบ
ที่จะไปที่อื่น อืมอืม อืม อืม
นะฮะ